อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บ นะคะทุกคนและกดกระดิ่งกิ๊ง
ว้าบนี่ครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ ผัดกะเพราเครื่องในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากระใบกะเพราลงนะครับ โอ้นี่ครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ เป็นไงครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ สวัสดีครับนานาทุกๆคนครับ วันนี้จะพามาทำ ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ วัตถุดิบของเราก็มีถั่ว แล้วก็พริกหยวกนะครับ นี่พริกผัดนะครับ แล้วใบกะเพรา เครื่องปรุงก็มีชูรส รสดี น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มผัดกันเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ มาครับ มาเริ่มผัดกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็มาใส่น้ำมันพืชกันเลยครับ มาครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยครับ นี่ครับ พริกครับ เจียวพริกให้หอมๆนะครับ นะครับ นี่ครับ พอพริกหอมแล้วเราก็จะเอาเครื่องในไก่ลงเลยนะครับ ก็จะเริ่มปรุงกันเลยนะครับ น้ำมันหอยครับ สูตรไม่มีตายตัวนะครับ ใส่ไปเลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายครับ ผงชูรสครับ ประมาณนี้นะครับ รสดีครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำปลาครับ โอเคครับผัด เข้ากันนะครับ นี่ครับ และผมจะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับให้ตับเครื่องในอะไรสุกก่อนนะครับ ปิดฝาหม้อเลยครับ อีกสักแป๊บหนึ่งเราค่อยมาเปิดฝาหม้อกันนะครับ ครับนะนะครับมาครับเราก็มาเปิดฝาหม้อดูนะครับว้าวนี่ครับ เครื่องในก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาถั่วลงนะครับ นี่ครับถั่วฝักยาวครับลงไปแล้วครับ นี่ครับแล้วก็ตามไปด้วย พริกหยวกนะครับ บึ้มไปเลยครับ และก็ผมก็จะปิดฝาหม้อไว้อีกนะครับ ปิดไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาก็มาเปิดแล้วก็เอาใบกะเพราลงไปนะครับใบกะเพรานี้ตบท้ายทีหลังครับ โอเคครับ ครับนะนะครับมาครับเราก็มาเปิดฝาหม้อนี่ครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับผัดกะเพราเครื่องในนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาใบกะเพราลงนะครับ ถั่วเราก็สุกแล้วนะครับกับพริกหยวก นะครับ ซูมให้ใกล้ๆเลยนะครับโอ้นี่ครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ มาครับแล้วเราเอาใบกะเพราลงเลยนะครับ นะครับใบกะเพราครับ เป็นไงครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ สูตรจรัญ Channel กินแซ่บนะครับ อย่าลืมกดซับให้กันด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาตักใส่จานกันเลยครับ นี่ครับ สีสันครับ หน้าตาครับ น่าทานไหมครับ มาครับ มาทานด้วยกันนะครับ ครับ นานาครับ เราก็มาทานด้วยกันได้นะครับ มาครับ นี่ครับ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ของจรัญ Channel ก็เสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ มาทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่ครับ มาครับ มาทานด้วยกันนะครับ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ร้อนๆ อร่อยอร่อย มาครับ มาทานด้วยกันครับ ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะขอตัวไปทานก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดติดตาม ให้กับจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ